สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะ มื้อนี้ก็สิมาป่นปลาทูพี่น้อง ปลาทูนี่ก็อบเรียบร้อย มีหอม มีกระเทียม มีพริกนะคะ แล้วก็จะเพิ่มพริกป่นลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีข่าค่ะเพื่อนๆ นี่ข่า ข่าก็ย่างเสร็จเรียบร้อยค่ะ มา เรามาแกะปลาทูนะคะ ใช้ตัวเดียวพอเพื่อนๆ ทำถ้วยเล็กก็พอ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ คนในบ้านก็อยากกินแต่ป่นปลา เพราะว่าป่นปลาทู เพราะว่า อ้าว ก็เฮ็ดจัดไปเพื่อนๆ ขอมาก็จัดให้เนาะ เอาขี้มันออกค่ะ ปลาทูตัวงามๆ ตัวกำลังกินดีเลยเพื่อนๆ คุณขอมาเราก็จัดไปเนาะ เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขี้มันก็ออกให้หมด ก้างก็เก็บออกให้หมดนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม อันไหนที่มีก้างมีอะไรเราก็เก็บออกค่ะ แล้วก็มาโขลกข่านะคะ โขลกข่าค่ะ โขลกข่าก่อนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าข่านี้เขาจะเหนียว ข่าแก่ มันถึงหอม ถ้าข่าอ่อนมันก็ไม่หอมเนาะ ใส่พริกลงไปค่ะ มันไม่เผ็ดแล้วก็เติมพริก จะเอาพริกป่นเติมก็ได้นะคะ อันนี้ใส่พริกเผ็ดน้อยค่ะ ใส่ปลาร้าลงไปค่ะ ช้อนโต๊ะพอค่ะ โต๊ะมันช้อนใหญ่นะคะ ช้อนบวง ใส่ผงนัวลงไปนิดหนึ่งค่ะเพื่อนๆ น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่มันจะเค็ม ปลาทูเขาก็เค็มอยู่แล้วเนาะ ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ พอค่ะ ไม่ถึงช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ โขลกเข้าไปค่ะ แค่นี้เราก็ได้ป่นปลาทูแซ่บๆแล้วพี่น้อง กับผักลวกเนาะ ข้าวร้อนๆอร่อยค่ะ เพื่อนๆลองทำไม่ยากค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ป่นปลาทูพี่น้อง มีผักกับแกล้มด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะ ลองทำง่ายๆค่ะ ป่นปลาทูแห้งค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ตาม ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ